กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมนะคะ ซึ่งรถกระบะคันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Triton Cab รถปี ศูนย์แปด ค่ะ เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดานะคะ รถทรงสวยสภาพดีไม่มีชนหนักและที่สำคัญราคาประหยัดค่ะ เพียง หนึ่งแสนแปดพัน บาทเท่านั้นเอาไปขับเดินทางกันสบายนะคะ รถสวยดูดีค่ะทุกท่านเป็นรถกระบะตัวสูงด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ น้ำไม่เคยท่วมเครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้ได้เลย สีสันยังดูสวยค่ะ แม้จะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติ รถราคานี้ถือว่าคุ้มเลยนะคะ หากท่านใดถูกใจหรือสนใจรถคันนี้ รถอยู่แถวลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ โทรคุยและนัดหมายล่วงหน้านะคะ ติดต่อผู้ขายก่อนค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินได้ใส่รายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ